พอแล้วพอแล้ว
สวัสดีครับ พบกับช่อง DxShutter นะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนกลับไปดู ในวันที่น้าบุษบา พาภูผาตามหาแม่ด้วนนะครับ ส่วนตัวเล็กที่นอนตรงนั้นคือน้องเกาใจ
แจมถ่ายให้หน่อยนะ
เดินมากเหนื่อยนะครับ
อีกตัวหนึ่งกำลังออกมาซ้ายมือ
พี่ใหญ่ทางซ้ายมือ
โวยวาย
โวยวายมาแล้วครับ
คือ พายโวยวายมาช่วยตามหาด้วยนะครับ ที่มีงาข้างโวยวายตอนนั้นคือภูผา ส่วนสาวน้อยที่อยู่ตรงกลางนี้นะครับ ก็คือ น้องไพลิน ของนี้คือของของแม่ด้วนนะครับ แม่ด้วนแยกตัวไปคลอดลูก ก็คือน้องเวหานะครับ ตอนนี้น้องเวหาอายุได้ประมาณ2 เดือนแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าแม่ด้วนพาไปอยู่ไหนนะครับ เราเองก็พยายามที่จะตามหา ถ้ามีข่าวเมื่อไหร่เราจะนำเสนอทันทีนะครับ
อุ้ยน่ารัก
นี่ตัวน้องเหนื่อยครับ
แชมมานั่งแล้วแชมมานอน
เดินมากนะครับ ก็ต้องถือว่า เป็นครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นทีเดียวนะครับ ช่วยกันตามหาแม่ เจอแม่ด้วนเมื่อไหร่เราจะนำเสนอทันทีนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีข่าวมีคราวนะครับ สวัสดีครับ